บอกได้เลย RegentHome Car ไม่ได้ขายถูกที่สุดในตลาด เพราะเราเน้นคุณภาพจริง
อืม
ๆ คุณภาพที่เรา deliver ให้ลูกค้า
ค่ะ
มันมากกว่าตลาดเยอะ ผมเชื่อว่าซูเปอร์แมนไม่มีจริง ในยุคปัจจุบันต้องเป็นซูเปอร์ทีม
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะมารีวิวนะคะรถเด็ดๆโดนๆเลยค่ะ ค่ะลูกค้านะคะอยากให้มารีวิวให้เห็นนะคะ วันนี้ปุ้ยก็เลยจัดให้เลยค่ะ รถที่เรามารีวิวคันนี้นะคะ ก็เป็น Toyota นะคะ Revo นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง สองจุดแปด นะคะ ตัว G นะคะ รุ่น Top Navigator เลยค่ะ ป้ายแดงนะคะ ลูกค้าขาขายเพียงร้านต้นๆเท่านั้นนะคะ แต่ว่า RegentHome Car นะขายถูกกว่านั้นนะคะ ขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ โอเค ลูกค้าอยากเห็นรีวิวปุ้ยก็จัดให้เลยนะคะ จะพาดูคันไหนก่อนดีนะ เอามาเริ่มต้นที่คันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ทะเบียนนะคะ เจ็ดกกห้าสามเก้าสี่ นะคะ อันนี้แบบเปิดเผยเลยนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ประมาณแสนสองหมื่นนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็มีประวัตินะคะ การเข้าศูนย์นะคะ มีการเช็คศูนย์นะคะไปตลอดเลยค่ะลูกค้านะคะ มีการตรวจ inspection นะคะ ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ inspection ก็คือเป็นเหมือนกับว่าออกใบ certificate นะคะ ว่ารถนะคะ โครงสร้างของเขานะคะ ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น Rocco แท้เลยค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็พร้อมกับกระจังด้านหน้าที่เปลี่ยนไปเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ ก็จะลักษณะแบบดุดันนะคะ ดุดันเลยนะคะ ลักษณะทั้งสองคันนี้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าคันนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ยางปีใหม่กว่านี้ ปุ้ยก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ ปุ้ยก็อาจจะไม่ได้ลงในส่วนของออปชันเยอะมากนะคะ ก็จะให้ดูสภาพนะคะ สภาพโดยรวมนะคะของรถเป็นหลักนะคะ ดูพวกสีนะคะ แล้วก็เป็นพวกอ๋อยางนะคะ เป็นยางรถนะคะ พวกนี้มันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าลูกค้าอยากเห็นสภาพนะคะ ต้อง request ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ แนะนำมาได้เลยนะคะ เรายินดีเราจัดให้นะคะ สีนะคะ ก็เดิมๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆนะคะ คือลักษณะพอเราเราเคาะออกไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแบบบางๆนะคะ ถ้ารถที่เก็บสีอะไรสีมาเนี่ยปุ๊บ มันจะรู้สึกแบบพอเราเคาะไปแล้วเนี่ยมันจะหนาๆ มันจะหนาๆนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าสีมีเก็บบ้างไหม มีเก็บบ้างนะคะ แต่น้อยมากนะคะ น้อยมากเลยนะคะ โคมไฟนะคะ โคมไฟนี่ก็คือใส่ปิ้งเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยนะคะ ใสมากเลยนะคะ ขัดให้อย่างดีเลยนะคะ เงาวับเลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ โอ้โห ยังใหม่กิ๊บเลยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ นะคะ ตรงนี้ แล้วก็กระจัง อ่ะ มาดูกันส่วนของกระจัง กระจังนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรยังสภาพเดิมๆยังสภาพสมบูรณ์นะคะ อันนี้ปุ้ยไม่เห็นว่ามันมีสะเก็ดอะไรนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ปกติแล้วนะคะ มันจะมีคล้ายๆเป็นเป็นรอยสะเก็ดนะคะ ลูกค้าเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเยอะไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าเนี้ยรู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนให้แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าได้ของดีไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็ ในส่วนของปียางนะคะเมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะคะปียางเนี่ยมันเป็นปี สองพันสิบเก้า อ่ะสิบเก้าจริงหรือเปล่าเรามาดูกันสิบเก้าจริงหรือเปล่าอ่ะ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะนี่นี่นี่ ยางปีสิบเก้านะคะยางปีสิบเก้านะคะแล้วก็แม็กตรงนี้นะคะก็ปัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็ยางขอบสิบเจ็ด สิบเจ็ดนิ้วนะคะลูกค้าสิบเจ็ดนิ้วนะคะตรงนี้ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สองจุดแปด ก็ แรงนะคะแรงดีแล้วก็มีหลายๆคนต้องการมากเลยนะคะบันไดนะคะก็ สภาพปกติค่ะนี่ค่ะไม่มีรอยเขาเรียกอะไรไม่มีรอยแบบ ไม่มีรอยขูดขีดไม่มีอะไรเลยสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะรอยสีนะคะก็คือก็คือเม็ดสีนะคะเสมอกันนะคะแบบไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรพวกนี้นะคะลูกค้านะคะก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์เลยสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะตรงนี้นะคะส่วนฟิล์มนะคะฟิล์มก็แรกๆนะคะฟิล์มเนี่ยมันอาจจะแบบมีแบบฟิล์มเสียบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเราก็ทำการเปลี่ยนให้แล้วนะคะลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะตรงนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของกระบะนะคะแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ก็สภาพสมบูรณ์นะคะใช้งานได้ปกตินะคะตรงนี้เนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดให้นิดนึงนะคะตรงนี้เนาะอ่ะ โอเคแล้วก็ตรงใต้ท้องรถตรงนี้นะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องเต็มที่นะรีวิวให้ลูกค้าดูทุกทีนะนะน้องเชี่ยวอ่ะโอเคเราก็มีใต้ท้องรถนะคะมีการพ่นกันสนิมนะคะให้ทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าสบายใจได้ทุกซอกทุกอนูเลยนะคะพยายามถ่ายให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะอยากขายของนะคะลูกค้านะอ่ะโอเคไฟท้ายไฟท้ายนะคะแบบเดิมๆเลยค่ะลูกค้าโอ้โหเห็นแล้วแบบอยากกอดเลยไฟมันใสมากเลยค่ะลูกค้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวอะไรเลยนะคะบันไดนะคะ บันไดก็สวยค่ะนะคะสวยค่ะลูกค้าไม่ได้มีรอยไม่ได้มีอะไรเลยตรงนี้ตรงนี้ก็ฝุ่นนิดหน่อยอันนี้ไม่เป็นไรค่ะปล่อยไปแล้วก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าได้นะคะไฟท้ายนะคะไฟท้ายด้านอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยค่ะลูกค้า เดิมสวยมากสวยมากเลยนะคะ เปิดดูแม็กไลเนอร์นิดนึงดีกว่า อ่ะ แม็กไลเนอร์นะคะตรงนี้ก็ อาจจะมีนะคะฝุ่นนิดหน่อยนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะลูกค้านะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะพอเราจะต้องขัดเคลือบนะคะแล้วก็ คาสปาให้อีกรอบหนึ่งนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะถ้าจะซื้อสดนะคะเราก็ยินดีนะคะหรือว่าจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้ารถในสภาพพร้อมๆเลยนะคะลูกค้านะคะเดี๋ยวจะคาสปาแล้วก็ ขัดเคลือบให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านในกันนะคะว่าเบาะสภาพเป็นยังไงบ้างคอนโซลเป็นสภาพเป็นยังไงบ้างไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะ โอเค เรามาดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะคะขึ้นลงก็ง่ายเลย ฝุ่ยเบาะอะ สัมผัสแรกเลยนะคะเบาะเวลานั่งไปก็รู้สึกนะคะแบบนั่งสบายนะคะนั่งสบายเลยแล้วก็เบาะนะคะไม่มีขาดเลยนะคะลูกค้า เอี่ยมมากใหม่มากใหม่มากเลยนะคะ ลูกค้าใหม่มากๆเลย พวงมาลัยค่ะลูกค้าพวงมาลัยนะคะ นี่ค่ะไม่มีรอยเลยไม่ช้ำเลยนะคะ พวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะคะ โอ้สวยมากสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ไม่มีรอยแบบ ไม่มีรอยแบบขีดข่วนไม่มีรอยเลย งามมากๆนะคะ มาดูของจริงได้เลยค่ะ ลูกค้าอยากบอกได้เลยว่ามัน โอเคมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะโอเคนะคะ ตรงนี้อุ้ยเหลือบไปเห็นนี่อะไรอ่ะอ๋อโอเคอันนี้นะคะ เราก็มีการนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะของเหลวนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะอ่านี่ค่ะ ตอนนี้ในปัจจุบันก็ประมาณแสนสองกว่าๆนะคะ ระยะต่อไปนะคะที่ลูกค้าจะต้องเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ ก็ประมาณแสนสามกว่าๆนะคะ ก็ประมาณโอ้ปีหน้าเลยประมาณเดือนห้าปีหน้านะคะ ลูกค้าค่อยเริ่มของเหลวใหม่นะคะ เพราะว่า RegentHome Car นะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มั่นใจได้เลยได้เลยนะคะ ว่าซื้อรถที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดูแลให้ทุกรายละเอียดเลยนะคะ ตรงนี้ มีอะไรบ้างข้างในมี ยู เอส บี มี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ พวกนี้นะคะ มีระบบกันไถลนะคะ ก็สภาพออปชันปกติของเขามีช่องใส่ ซี ดี นะคะ วิทยุพวกนี้ก็ใช้ได้ปกติเนาะตัวนี้นะคะก็มีในส่วนของอ๋อ Navigator ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แต่มันขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ เอส ดี card ไว้ เอส ดี card เนี่ยก็จะเก็บอยู่ในส่วนของเอ่อด้านในของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถ้าลูกค้าจะมานะคะ ขอ เอส ดี card จากเรานะคะ เราก็จะ test แล้วก็ทดสอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าที่เราไม่เก็บไว้ในรถเนี่ย ตอนนั้นลูกค้ามาดูรถแล้วมัน เอส ดี card มันมีหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง save ไว้ก่อนเนาะ แต่ เอส ดี card มีนะคะ มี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 ให้นะคะ ลูกค้า โอเค ตอนนี้ไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนเนาะ ดับเครื่องก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะไป ด้านหลังนะคะ ลูกค้า ด้านหลัง โอ้โห เบาะเดิมๆมากเลยค่ะ ลูกค้า นะคะ ตรงนี้เนาะ อ๋อ ที่วางแก้วทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติ แอร์หลังนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ มีรอยนิดหน่อยแต่มันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้อะไรมากนิดเดียวเองค่ะ ตรงนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แล้วก็ ถามว่ามีอะไรนะ นี่ อ่ะ ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็น อุปกรณ์ถอดล้อกับแม่แรงนะอยู่ใต้เบาะเนาะ อยู่ใต้เบาะ อันนี้ยกให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเองแล้วกันเนาะ มีให้อยู่แล้วนะคะ พวกนี้นะคะ จะบอกให้เลยว่าต้อง มันจะมีสายตรงนี้ให้ดึงอะค่ะ ลูกค้าดูข้างใต้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปตามไปชมมาพร้อมกันเลย ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะ ปุ้ยกับเชียวก็จะพาลูกค้าชมนะคะ ว่าห้องเครื่องมันมีจุดอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ แน่นอนนะคะ ก็คือจุดที่เราเห็นกันหลายๆบ่อย เอ๊ะ หลายๆครั้งหลายๆคลิปเลยนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ น็อตนะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีการแกะนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมๆอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีดัง ไม่ได้มีการแกะเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ น้ำมันเบรก นะคะ น้ำมันเบรกนะคะ ตรงนี้ก็เติมของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ท่อกรองอากาศนะคะ ก็ปกติเนาะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกใส่ของเหลวเป็นพวกน้ำมันหล่อเย็นนะคะ อ่า ต่างๆ อันนี้ก็เติมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
อาจจะจุด คิว ซี หนึ่ง
ค่ะ แล้วก็มีจุดนะคะ มาร์กจุดนะคะ คิว ซี นะคะ คิว ซี พวกนี้นะคะ เราจุดเองไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องผ่านจากทางศูนย์นะคะ ทางศูนย์มา คือแน่นอนรถคันนี้มันมีการประวัติการเข้าศูนย์อยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเครื่องตรงนี้ก็ น้ำมันเครื่องก็คือปกตินะคะ ลูกค้า อันนี้ก็มีการใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ลูกค้า ใส่เลยนะคะ ใส่เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า โอเค มันยาวมากเลย <laughs> ใช่ค่ะ เราตัวเล็กๆนะคะ โอ้ย นะคะ
บอกได้ว่าจุด คิว ซี คืออะไรใช้งานได้ปกติเลยก็
อ่ะ นะคะ จุดที่ทางจุดเล็กๆสีๆนะคะ ที่เขามาร์กจุด คิว ซี มาจากศูนย์นะคะ ก็คือมันผ่านการตรวจสภาพมาแล้วนะคะ เป็นการเอ่อบอกให้เรารู้ทราบถึงอะไรคะ ว่าก็คือทุกอย่างสภาพมันเป็นการใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้านะคะ สภาพการใช้งานได้ปกตินะคะ น้ำมันเกียร์พวกอะไรพวกนี้ก็มีของเหลวนะคะ ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้านะคะ เรียบร้อยเนาะ แบต อ่ะ ก่อนจะไปถึงแบตดูตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ
ใหม่มาก
มันก็ใหม่นะคะ ไม่ได้มีรอยแตกเลย ฝายังฝาเดิมอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็ต้องมีการเติมน้ำให้ได้ระดับของเขานะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นแบบแบบน้ำนะคะ นี่ค่ะ ไฟเต็มอยู่นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ โอเค แล้วที่สำคัญนะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ คาน คานหน้านะคะ คานหน้านะคะ คานแท้คานเดิมนะคะ หัวน็อตต่างๆพวกนี้ปุ้ยมองว่ามันไม่ได้มีการขยับเลยค่ะ มัน มันสภาพสดแล้วก็สภาพสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย อันนี้จะเป็นรอยที่เกิดจากไอ้ตรงด้านบนมันน่าจะกระทบกันนะคะ ตรงนี้อาจจะมีนิดหน่อย แต่ก็คือว่ารถไม่ได้จมน้ำไม่ได้ชนหนักนะคะ ไม่ได้จมน้ำไม่ได้ชนหนักแน่นอนนะคะ
ถึงไหม
โอ้โห ตอนนี้นะฝากระโปรงมันสูง มันสูงมากนะคะ เป็นรถใหญ่ แต่ไม่เป็นไรผู้หญิงตัวเล็กอย่างเราก็นะคะ เต็มที่ดูให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนาะ สวัสดีค่ะ
เอาเรื่องต่อ
อ่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพวกลอนต่างๆนะคะนี่เป็นลอนแท้ลอนเดิมนะเล็บจิกไปถามว่า นี่เข้าไหมเข้านะเล็บจิกมันจะเข้านะคะถ้ารถชนมาเนี่ยเล็บจิกไม่ออกเลยนะจิกไม่ได้เลยนะเนี่ยนี่ก็จิกเข้าอยู่นะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสภาพกันอีกคันนึงนะคะที่มีอยู่เนี่ยสภาพจะสวยเหมือนคันนี้หรือเปล่าแต่ว่าออปชันนะคะเหมือนเหมือนกันเลยนะคะเราดูมาพร้อมกันเลยค่ะว่าสภาพคันนั้นน่ะ จะสวยเหมือนคันนี้หรือเปล่าไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะ โอเคตอนนี้นะคะปุ้ยมาอยู่กับรถทะเบียนอีกคันหนึ่งนะคะทะเบียนลงท้ายด้วยห้าสองสี่หนึ่งนะคะคันนี้นะคะก็เป็นปีสองพันสิบแปดเช่นเดียวกันนะคะคันนี้เนี่ยก็จะได้ยางปีใหม่กว่าอันนี้ได้ยางปีสองพันยี่สิบนะคะยางปีสองพันยี่สิบคันนี้เนาะตอนนี้นะคะก็มาถึงคันนี้นะคะก็ทะเบียนห้าสองสี่หนึ่งเนาะอ่ะโอเคใช่ปะอ่ะใช่ใช่คันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทมาดูสภาพของโคมไฟด้านหน้านะคะโคมไฟด้านหน้าก็ใสนะคะใสแล้วอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใสน้อยกว่าคันก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะแต่ว่าก็ขัดให้ได้นะคะลูกค้านะคะกระจังนะคะกระจังนะคะอันนี้มาดูถึงกระจัง กระจังก็ยังมีความสดใหม่อยู่นะคะก็คันนี้นะคะด้านหน้าก็ยังมีฝุ่นมีอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะก็คือแบบคือเอ่อเขาเรียกอะไรยังไม่ได้คาสปานะคะอย่างเต็มรูปแบบนะคะก็อาจจะมีพวกรอยคราบรอยฝุ่นให้ลูกค้ายังเห็นอยู่นะคะคันนี้เนาะนะคะแต่ด้านหน้าก็จะเหมือนกับคันก่อนหน้านี้ที่ปุ้ยรีวิวไปนะคะอ่าโอเคเดี๋ยวรอเก็บงานก็สวยกว่านี้แน่นอนนะคะโอเคแต่คันนี้ ข้อดีของเขาลูกค้ามันจะได้ในส่วนของยางที่ปีใหม่ขึ้นกว่าเดิมนะคะลูกค้าจะได้ปียางใหม่อะมาพาไปชมพร้อมกันเลยนี่ยางปีสองพันยี่สิบนะคะสัปดาห์ที่สิบสอง สิบสองก็น่าจะอยู่ประมาณเดือน มีนานะคะมีนาปีที่แล้วนะคะยางใหม่แค่ปีเดียวเองนะคะแล้วก็ใช้ได้อีกหลายปีเลยทีเดียวรถเนี่ยปุ้ยมองว่ามันไม่น่าจะแบบขับ ขับยังไม่น่าจะขับเยอะและขับอะไรมากดูสภาพตรงนี้นะคะยังมีแบบรอยหยักไย่อยู่แล้วก็ตรงแบบ บังโคลนด้านในหรือว่าตรงซุ้มล้อด้านในอะค่ะก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดถึงบอกไงคะว่าเนี้ยมันเป็นสภาพก่อนการรีวิวนะคะก็เลยมารีวิวให้แบบดูสดๆเลยนะคะเผื่อลูกค้าชอบคันไหนก็ จองได้นะคะซื้อได้แล้วก็คาสปาขัดเคลือบให้เหมือนกันทุกคันนะคะตรงนี้เนาะคือปุ้ยมองว่าถ้าเกิดไอ้คันนี้นะคะรถคันนี้ถึงแม้จะเป็นสภาพก่อนการบำรุงถ้ามันคาสปาเสร็จเรียบร้อยเสร็จนะคะปุ้ยว่าสภาพเนี่ย ก็เหมือนเหมือนกับคันนู้นเลยนะคะก็คือเอ่อสวยทั้งคู่แปลว่าสวยทั้งคู่เลยนะคะก็คือว่ารักคันไหนชอบคันไหนรักน้องรักพี่ก็ได้หมดเลยนะคะขายได้ทั้งคู่เลยนะคะตรงนี้เนาะค่ะเอาโปรโมชั่นนะคะส่วนลดนะคะที่เราให้นะคะตอนนี้นะคะส่วนลดถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะมาใช้กับโปรโมชั่นตรงนี้ได้นะคะลูกค้านะคะอ่ะยาง ยางปียี่สิบค่ะยางยังคงปียี่สิบเหมือนเดิมค่ะยางปียี่สิบเหมือนเดิมนะคะยี่สิบในสี่ล้อนะคะลูกค้าไม่ใช่แค่ล้อเดียวนะอ่ะยี่สิบสี่ล้อเลยนะคะบันไดด้านหลังก็โอเคก็ยังปกตินะไม่มีรอยนะเชี่ยวไม่มีรอยเลยนะคะลูกค้านะคะคือตอนนี้ก็ติดน้องเชี่ยวไปนิดนึงน้องเชี่ยวกำลัง เป็นมือกล้องนะคะมือกล้องไม่ใช่มือกล้องให้เราอยู่นะคะตรงนี้ขอดูข้างหลังแอบดูข้างหลังแม็กไลเนอร์นิดนึงดีกว่าโอ้โห สภาพได้จัดเต็มมากเลยนะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกอะค่ะว่าคือยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือสภาพแบบสดๆนะ สดๆนะ นะโอเค ลูกค้ามาแล้วอ่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะปุ้ยจะพาลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไปดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่บ่งบอกได้เลยค่ะ ไฟก็ยังสวยยังใสอยู่นะคะ ไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ทั้งสองข้างจริงหรือเปล่านะคะ เราดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็นี่ค่ะ ไฟแท้ไฟเดิมใสมากสวยมากนะคะล้างออกมาเชื่อได้ว่าแบบใหม่กริบเลยนะคะ ลูกค้า สีเดิมหรือเปล่า คือฟังจากเสียงนะคะ มันก็ยังแบบบางๆอยู่ค่ะ มันเหมือนกับบางๆนะคะ ก็คือปุ้ยมองว่าเป็นสีแท้ สีแท้สีเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ สีแท้สีเดิมนะคะ แต่ก็ได้อาจจะต้องมีเก็บงานนิดหน่อย มีรอยเล็กน้อยเนี่ยค่ะ เล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ สติกเกอร์ สติกเกอร์ เอ่อ สติกเกอร์ตรงนี้หายไปใช่ไหมสติกเกอร์อะไรนะ ตรงนั้นที่ว่า สติกเกอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็น Prerunner นะคะ หายไปนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวติดให้นะคะ ลูกค้านะคะ ติดให้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวยกสูงนะคะ ยกสูงขับสองเนาะอ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่าว่าภายในเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรบ้าง การไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะอ่ะโอเคนะคะ ตรงนี้เนาะลูกค้าก็ไปชมมาพร้อมกันเลย อันนี้อะไรโทรศัพท์ อืมเก็บโทรศัพท์ก่อน อ่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็ยังคงความสวยนะคะ เช่นเดิมกันนะคะ ก็คือหนังแท้เดิมนะคะ ลูกค้านะคะ ไม่ได้มีรอยถลอกหรือว่ารอยแต่ใดๆนะคะ เนียนกริบมากเลยนะคะ ลูกค้าเนียนมากเลยอะ่ะ ปุ้ยมองว่ามันเนียนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะคอนโซลนะคะ ลูกค้าคอนโซลเนี่ย ก็ถึงแม้จะยังไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาด มันก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเยิ้มอะไรเลยสภาพเดิมๆดิบๆอย่างเงี้ยสวยมากนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านชอบมากเลยคือแบบดิบๆสดๆดูแล้วชอบโอเคอย่างเงี้ยแต่ว่าเบาะอะมาบอกถึงถึงเบาะกันเลยดีกว่าเบาะนะคะก็เป็นเบาะแท้เบาะเดิมนะคะ ไม่ได้มีรอยขาด อย่างที่ปุ้ยบอกอะคือเรามาไลฟ์สภาพสดๆอันนี้รถยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยก็สภาพแบบงามมากเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะโอเค ฟังเสียงสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่า นะคะรถคันนี้นะคะก็มีประวัตินะคะ การเข้าศูนย์นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า มีประวัติการเข้าศูนย์เช่นเดียวกัน แล้วก็ อืมอันนี้ของเราก็มีการเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำมันเครื่องวะน้ำมันเครื่องนะคะ ของเหลวให้แล้วเบื้องต้นนะคะ ลูกค้านะคะ ระยะต่อไปนะคะ ลูกค้าค่อยไปประมาณเอ่อเปลี่ยนถ่ายอีกรอบนึงก็ประมาณไม่ประมาณแสนสามเก้ากว่าๆอันนั้นค่อยไปเปลี่ยนถ่ายอีกรอบนึงนะคะ ลูกค้านะคะ นะคะ
มีเนเหมือนกัน
มี Navigator เหมือนเหมือนกันนะคะ ลูกค้าแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ เรา มันเคยมี Navigator มันแผ่นการ์ดมันเคยหายไปก่อน เราก็เลยต้องเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ ถ้าลูกค้ามาลองมา test drive นะคะ เบิกกับเจ้าหน้าที่เราได้เลยนะคะ ออปชันข้างในเหมือนกันเลยนะคะ ก็มีแผ่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีบลูทูธนะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ มีระบบกันถลายเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่าไปะ มาถึงในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะแท้ เบาะแท้เดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดเลยนะคะ แอร์หลังโอ้อันนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ ตรงนี้ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่างานดีงานโอเคค่ะ ขนาดยังไม่ได้คาสปา อยากให้ดูหลังคามากเลยเนี่ยเมื่อกี้อีกคันไม่ดูหลังคานี่ค่ะ ใหม่กิ๊บเลยนะคะ ขนาดยังไม่ได้ล้างอ่ะ ใหม่มากนะคะ ใหม่มากเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ อ่ะ ที่รองแก้วยังแบบไม่มีช้ำเลยค่ะลูกค้านี่ค่ะ เดิมมาก เดิมมากเลยจริงๆนะคะ ตรงนี้อ่ะ โอเค ตอนนี้ไปดูในส่วนของห้องเครื่องเลยดีกว่านะน้องเชี่ยวเนาะอ่ะเดี๋ยวปุ้ยกับน้องเชี่ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยดีกว่าไปดูสภาพโดยรวมว่ามันเป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากคันที่เรารีวิวให้ดูก่อนหน้านี้ไหมไปชมพร้อมๆกันเลยจ้ะคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้านะคะปุ้ยขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ แต่สภาพก่อนการบำรุงแบบวันนี้มาไลฟ์ให้ดูแบบเต็มจอนะคะ แบบเสิร์ฟถึงที่แบบสดๆกันไปเลยนะคะ เริ่มต้นที่ตัวหัวน็อตนะคะ ตรงฝากระโปรงในส่วนของด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ปุ้ยมองว่ามันไม่มีการขยับนะคะ ไม่มีการขยับเลยนะคะ ไม่มีการขยับเลยนะคะ พวกอันนี้ก็เป็นที่ใส่แบบน้ำมันเบรกเนาะน้ำมันเบรกพวกนี้ค่ะ ของเหลวเนี่ย ก็น่าจะมีดูแลให้แล้วเบื้องต้นนะคะระดับหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เช็คอีกรอบนึงนะคะ เพราะมันเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ พวกนี้ต้องเติมให้อยู่แล้วนะคะ โอเค น้ำมันหล่อเย็นตอนนี้มันก็ยังมีอยู่เนาะมีอยู่เดี๋ยวให้เราดูระดับของขีดน้ำมันหล่อเย็นดีกว่าให้เติมให้แบบเต็มเต็มตามระยะของเขานะคะ
เข้าสู่มาแล้ว
ค่ะ จริงๆมันก็เข้าศูนย์มาแล้วนะคะ ลูกค้าตอนนี้มันเข้าศูนย์มาแล้ว แต่ว่ามันแค่ยังไม่ทำความสะอาดเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ทำความสะอาดเลย หัวน็อตเนี่ยมันก็เดิมๆอยู่นะ มองเห็นนะคะ ถึงแม้ยังไม่ได้ล้างแต่มันก็เป็นเดิมๆอยู่ มันไม่ได้มีแบบ เอ่อไม่ได้มีแบบแกะหรือว่าอะไรนะคะ ยังเดิมๆอยู่คันแท้คันเดิม แต่ว่ามันแค่มีฝุ่นนะคะ ติดมือเลยตอนนี้ยังติดมือปุ้ยอยู่เลยเนี่ย โอเค จุดสำคัญที่อยากจะให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็แบ่งปันในการแชร์ข้อมูลกันเนาะ ก็จะมีในส่วนของนี่ค่ะอ่าเป็น mark จุด คิว ซี นะคะ จากศูนย์นะคะ ซึ่งพวกนี้เราปากกาไปแต้มไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็แต้มก็แต้มไม่เป็นแบบเขานะคะ มันเป็นจุด mark สี่ คิว ซี นะคะ ในส่วนของศูนย์นะคะ หรือว่าจากโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้นะคะบ่งบอกได้ว่าสภาพของรถเนี่ยสมบูรณ์นะคะ ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนซื้อรถนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งในการตัดสินใจเลือกซื้อรถได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้า ซึ่งอะไรที่ปุ้ยรู้หรือว่าน้องๆทีมเซลล์รู้นะคะ เราก็จะเป็นการแชร์ข้อมูลกันเนาะ ถ้าลูกค้ามีอะไรดีๆก็แชร์ข้อมูลกับเราได้นะคะ ยินดีค่ะ อ่ะฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ อยู่ครบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ ยางนะคะ มันจะเป็นขอบยาง ยางตรงใต้ฝากระโปรงเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นสภาพปกติเลยค่ะ ลูกค้านะคะลอนนะคะลอนแท้เดิมนะคะลอนสวยนะคะ ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ เล็บจิกเข้าไหมยังจิกเข้าอยู่นะคะ แสดงว่ารถเนี่ยไม่ได้มีจมน้ำหรือว่าชนหนักเลย ถ้าเป็นรถที่มันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ย เล็บจิกยังไงก็จิกไม่เข้าแถมเล็บหักอีกต่างหาก เดี๋ยวถ้าเกิดคันนี้นะคะ ล้างขัดเคลือบคาสปาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจะเจอสภาพนางฟ้าแบบคันนี้เลยนะคะ คันนี้เลยนะคะ คันนี้เลยนะคะ เหมือนกันค่ะลูกค้านะคะ เลือกกันนะคะว่าอยากได้คันไหนนะคะ ทุกคันนะคะ เรายินดีให้เรายินดีขายทุกคันเลยนะคะ แต่ว่ารถทุกคันที่เข้ามาอย่างที่บอกค่ะ มีทั้งลูกค้าจองก่อนรีวิวก็มีนะคะ จองก่อนล้างจองขัดเคลือบคาสปารถทุกคันนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลูกค้าจองออนไลน์ไม่ดูรถด้วยซ้ำเลยนะคะ อันนี้ ห้าสองสี่หนึ่งนี่เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ อันนี้ ห้าสามเก้าสี่ เนี่ยก็บำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ ตรงนี้เนาะ ไม่ได้ใบ้หวยนะ ถ้าเกิดว่า ใครถูกหวยนะคะ ก็ ปุ้ยไม่ได้ใบ้หวยนะ เดี๋ยวจะดังในโลกโซเชียลเลยว่า RegentHome Car ใบ้หวยไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ปุ้ยก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับนะคะทุกๆคำชมนะคะคำแนะนำของลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มันทำให้เรามีการพัฒนานะคะ ปรับปรุงในการพัฒนายิ่งๆขึ้นไปสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักทั้งหลายนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ทุกๆจังหวัดเลยที่อุดหนุนนะคะ เชื่อมั่นแล้วก็วางใจ RegentHome Car โดยตลอดเลยนะคะ บางท่านนะคะ ไม่ได้ดูรถเลยนะคะ ก็ดูจากรีวิวนะคะ ที่น้องๆรีวิวกันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นก๊อฟประดับยนต์น้องแพทนะคะ หรือว่าน้องนี้นะคะพาม่วนนะคะ หรือเป็นปุ้ยนั่นเองนะคะ หรือเป็นสื่อท่านอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยที่วางใจมาโดยตลอด ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ฝากนะคะสุดหล่อนะคะสองคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ลูกค้าทุกท่านติดตามชมโดยตลอด ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ